วันนี้มีกีตาร์สวยๆเข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็น Gibson Les Paul Studio ปี สองพันสิบ นะครับ สี Wine Red นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่า ไม้หลังทำจาก mahogany นะครับ ปะหน้าด้วยไม้เมเปิล ตัวนี้ลายสวยทีเดียวเลยนะครับ เป็นสี Wine Red นะครับ มีลาย flame maple ติดมาด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่ทองทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Pick Up กันนะครับ Pick Up Neck จะเป็น สี่ เก้า ศูนย์ อาร์ Pick Up Bridge จะเป็น สี่ เก้า แปด ที นะครับ สอง Volume สอง โทน สวิตช์สามทางตามมาตรฐานนะครับ คราวนี้ข้ามมาที่ส่วนของคอครับ ไม้หลังเป็น mahogany นะครับ ปะหน้าด้วยไม้ rosewood ส่วนของคอเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งสำหรับคนที่มือไม่ใหญ่น่าจะเล่นถนัดดีนะครับ ส่วนของลูกบิดนะครับก็จะเป็น Gibson Vintage นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม test เสียง clean ตำแหน่ง Bridge Pickup นะครับ คราวนี้มาลองเสียงตำแหน่งผสมนะครับ เสียง clean นะครับ ต่อไปจะเป็นเสียง clean ตำแหน่ง neck pickup นะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียง crunch ตำแหน่ง bridge pickup นะครับ ต่อไปเป็นเสียง crunch ตำแหน่งผสมนะครับ คราวนี้มา test เสียง crunch ที่ตำแหน่ง neck pickup นะครับ คราวนี้เรามาลองที่เสียงแตกตำแหน่ง bridge pickup นะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงแตกที่ตำแหน่งผสมนะครับ คราวนี้มา test เสียงแตกที่ตำแหน่ง neck pickup นะครับ จากเสียงที่ได้ฟังจาก Gibson Les Paul Studio ปี สองพันสิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะให้เสียงที่ออกจะวัยรุ่นนิดนึงก็คือ แบบเล่น rock อะไรอย่างนี้เล่นป๊อป rock ทั่วไปเล่นได้ดีนะครับ เสียงจะค่อนข้าง สว่างกว่ารุ่นที่เป็น standard หรือรุ่น custom นะครับ low end ก็จะน้อยกว่า นะฮะเสียง clean ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เล่นแล้วสามารถเล่นได้กว้างดี เสียงแตกก็เล่นเล่นแนว rock เล่นอะไรได้ดีนะครับ เสียงพุ่งอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ยังไงถ้าสนใจกีตาร์ตัวนี้ก็สามารถติดต่ออีเมลที่ลงไว้ข้างล่างนะครับ